ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ ซึ่งเป็นรายการดีๆนะครับ มีสาระความรู้ทางด้านวิชาการนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเทอมที่หนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเป็นตอนที่สามนะครับ ในชื่อเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการนะครับ พบกับผมครูกิตติเชษฐ์บุญสนิทผู้บรรยายให้ความรู้นะครับ พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ เรายังอยู่ในหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ เรามาดูหลักการนะครับในการทำโจทย์ปัญหา โดยการเปลี่ยนประโยคหรือข้อความนะครับ เป็นประโยคสัญลักษณ์นั้น เขียนอสมการตามเงื่อนไขแล้วดำเนินการแก้อสมการ ชัดเจนนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ หลักในการแก้โจทย์ปัญหานะครับที่ เกี่ยวข้องกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ เราก็จะเปลี่ยนประโยคที่เป็นข้อความในโจทย์นะครับ ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์หรือสมการนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยเขียนเงื่อนไขทีละเงื่อนไขทีละเงื่อนไขนะครับ จนได้สมการ แล้วก็ดำเนินการแก้อสมการ ลองไปดูเลยนะครับ อะไรบ้างนะครับที่เราจะพบเจอในโจทย์ปัญหานะครับ อย่างเช่น สอง เอ็กซ์ บวก สาม นี้นะครับ เราก็จะแทนด้วยผลบวกของ สอง เท่าของจำนวนหนึ่งกับ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคอย่างนี้นะครับ เป็นข้อความผลบวกของ สอง เท่าของจำนวนหนึ่งกับ สาม เราก็จะเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางซ้ายมือได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม อย่างนี้นะครับ หรือบางทีเราจะเจออย่างนี้นะครับ สอง คูณกับในวงเล็บ x บวก สาม นะครับ เราก็จะใช้แทนประโยค สอง เท่าของผลบวกของจำนวนหนึ่งกับ สาม นะครับ สังเกตดู สอง ประโยคนี้จะใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ต่างกันตรงที่มีวงเล็บมาคั่นใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีวงเล็บบรรทัดบนนั้นอ่านว่า สอง เท่าของจำนวนหนึ่งนะครับ กับ สาม แต่ถ้าไม่มี แต่แต่ถ้ามีวงเล็บเข้ามาด้วยนะครับ มันจะต้องเป็น สอง เท่าของผลบวกนะครับ ของจำนวนหนึ่งกับ สาม นั่นเองนะครับ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนมองให้ชัดเจนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีตัวเลขมาคูณหน้า x ล่ะครับ มันก็จะแทนด้วย สอง เท่าของผลบวก ของ ห้า เท่าของจำนวนหนึ่งกับ สาม นั่นเอง เห็นไหมครับสองตัวที่อยู่นอกวงเล็บนี้จะเป็นจำนวนเท่านะครับ ของผลบวกของใครครับ ก็ของชุดหน้าคือ ห้า เอ็กซ์ นั่นเอง คือ ห้า เท่าของจำนวนหนึ่งกับ สาม นะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับสามบรรทัดบนนะครับ ทีนี้อยากจะแนะนำว่าเครื่องหมายลบนะครับ อย่างเช่น x ลบห้าอย่างนี้ เวลาแปลความหมายหรือเราจะอ่านอ่านมากกว่านะครับ ก็ได้อ่านน้อยกว่าก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราชินกับคำว่าลบใช่ไหมครับ x ลบห้าอย่างนี้นะครับ นั่นแหละครับ x ลบห้านะครับ อ่านอีกแบบหนึ่งว่าจำนวนหนึ่งมากกว่าห้าวันเครื่องหมายลบตรงนี้อ่านแบบมากกว่าก็ได้นั่นเอง โดยเราเริ่มต้นตัวแรกเป็นตัวมากก็คือ x นั่นเอง อ่านว่า x มากกว่าห้าก็ได้ แต่ทีนี้ x แทนจำนวนหนึ่งเราก็พูดว่าจำนวนหนึ่งมากกว่าห้านั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าเราจะอ่านแบบน้อยกว่าล่ะครับ ก็ต้องอ่านตัวตัวลบขึ้นก่อนก็คือห้า ห้าน้อยกว่าจำนวนหนึ่งนั่นเองเห็นชัดนะครับ หรือจะบอกว่าห้าน้อยกว่า x ก็ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือการอ่านแบบมากกว่ากับแบบน้อยกว่า ซึ่งแบบธรรมดา x ลบห้านั้นเรารู้คุ้นเคยกันดี หรือถ้าเราไม่อ่าน x ลบห้าเราก็อ่านว่าอะไรครับ ผลต่างของ x กับห้านี่ก็เป็นแบบธรรมดานะครับ แต่วันนี้ที่นำมาเสนอก็คือ x ลบห้าเราอ่านได้ทั้งแบบมากและแบบน้อยนะครับ ครับ ลองมาดูโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับ ห้องเรียนหนึ่งมีอัตราส่วนของน้ำหนักรวมของนักเรียนชาย ต่อน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงนะครับเป็นห้าต่อแปดถ้าน้ำหนักรวมของนักเรียนชายเป็นหกร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม และน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่าห้าสิบกิโลกรัม อยากทราบว่าในห้องนี้มีนักเรียนหญิงอย่างน้อยกี่คนนะครับ จากโจทย์นะครับ ลองมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าต้องมีความรู้เดิมก่อนนะครับเรื่องค่าเฉลี่ยนั่นก็คือผลรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนคนนะครับ ชัดเจนนะครับค่าเฉลี่ยหาได้จากผลรวม หารด้วยจำนวนคนนั่นเองทีนี้เราไปดูโจทย์ทีละวรรคนะครับในการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เขาให้อะไรมานะครับเขาให้น้ำหนักรวม ของนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงนะครับเป็นห้าต่อแปดนั่นก็หมายความว่าน้ำหนักน้ำหนักรวมของนักเรียนชายมีห้าส่วนน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงมีแปดส่วนนั่นเองนะครับทีนี้วรรคต่อมาโจทย์บอกว่าถ้าน้ำหนักรวมของนักเรียนชายเป็นหกร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนั่นก็แปลว่า เขาให้น้ำหนักรวมของนักเรียนชายมาเป็นหกร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมแต่อัตราส่วนนั้นชายมีกี่ส่วนครับห้าส่วนนั่นเองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หยิบตรงที่บอกว่าชายห้าส่วนชายห้าส่วนในที่นี้ก็คือน้ำหนักรวมชายนะครับห้าส่วนนั่นแหละ น้ำหนักของเขาเป็นหกร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมเราก็จะมาคิดหนึ่งส่วนนั่นเองว่าเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ห้าหารเลยครับห้าหารหกร้อยยี่สิบห้าครับห้า หนึ่งเป็นห้าเศษหนึ่งชักสองมาห้า สองเป็นสิบเศษสองชักห้ามาห้า ห้า ยี่สิบห้าก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนั่นเอง หมายความว่าในห้าส่วนนี้เป็นน้ำหนักรวมชายหกร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมแล้วนักเรียนหญิงล่ะครับมีอยู่แปดส่วนจะมีน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงกี่กิโลกรัมล่ะครับเราก็นำแปดไปคูณเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะหนึ่งส่วนมันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นนำแปดไปคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับก็จะได้น้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงนั่นเองแปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ครับแปด สอง สิบหกทดสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง แปด หนึ่งเป็นแปดทดสองเป็นสิบก็ได้น้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงเป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมไงครับเมื่อเราได้น้ำหนักรวมแล้ว เราก็เอาไปทำไมครับไปหารด้วยจำนวนคนนั่นเองก็จะได้เป็นค่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงนั่นเองโจทย์มาให้เท่าไหร่ครับน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่าห้าสิบกิโลกรัมนะครับใช่ไหมครับ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้วิเคราะห์ที่หน้านี้ก่อนนะครับเราจะได้ว่าน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมหารด้วยอะไรครับหารด้วยจำนวนคนซึ่งเราไม่ทราบเราอาจให้เป็นตัวแปรไว้ก่อนหารด้วยจำนวนคนก็เป็นน้ำหนักเฉลี่ยซึ่งก็จะตรงกับโจทย์นะครับว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักหญิงน้อยกว่าห้าสิบเพราะฉะนั้นไอ้ หนึ่งพัน หารด้วยจำนวนคนนั่นแหละก็ต้องน้อยกว่าห้าสิบใช่ไหมครับไปดูในหน้าต่อไปเลยครับจะได้เห็นชัดเจนครับ ครับจากโจทย์ในห้องนะครับให้มีนักเรียนหญิงอย่างน้อย n คนก็แล้วกันนะครับให้ขึ้นเป็นคนเลยนะครับทีนี้น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่าห้าสิบกิโลกรัมตามที่โจทย์บอกไว้นะครับแต่ทีนี้เราหา หาได้จากความรู้พื้นฐานเดิมใช่ไหมครับว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงเท่ากับน้ำหนักรวมหารด้วยจำนวนคน แต่เมื่อกี้น้ำหนักรวมได้เท่าไหร่ครับของนักเรียนหญิงได้ หนึ่งพัน ก็จะหารด้วยจำนวนคนก็คือ n นั่นเองใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ หนึ่งพัน ส่วน n ก็เป็นไงครับมันก็คือน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงนั่นเองในแถบสีฟ้าบอกว่าอะไรครับ น้อยกว่าห้าสิบนั่นเองเราก็จะได้อสมการออกมาชัดเจนนะครับได้น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่าห้าสิบกิโลกรัมเป็นหน้าตาสมการอย่างนี้เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน ส่วน n มันก็คือน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงในแถบสีฟ้าก็คือน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงที่น้อยกว่าห้าสิบนั่นเอง ทีนี้เราก็แก้อสมการแต่ทีนี้ n มันมีค่ามากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็คูณไขว้ได้นะครับเพราะการคูณไขว้นั้นต้องมั่นใจนะครับว่าตัวแปรต้องไม่ติดลบตอนนี้ตัวแปรเป็นลบไหมครับ n ไม่เป็นนะครับจำนวนคนไม่เป็นลบเพราะฉะนั้นเอา n ขึ้นไปคูณห้าสิบก็เอาห้าสิบลงมาคูณ อ่าโทษห้าสิบไปคูณ n ได้ ห้าสิบ n จากนั้นเอาห้าสิบที่คูณก็มาหารชัดเจนนะครับแก้อสมการธรรมดาได้ หนึ่งพัน ส่วนห้าสิบครับตัดศูนย์ครับเหลือหนึ่งร้อยหารด้วยห้าคำตอบนะครับ ได้ยี่สิบน้อยกว่า n หรือเราจะบอกว่า n มากกว่ายี่สิบนั่นเองชัดเจนนะครับ n มากกว่ายี่สิบ n คือยี่สิบไหมครับไม่ใช่ฮะ n ต้องเป็นยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนั่นเองก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแต่ทีนี้เขาถามว่าอย่างน้อยกี่คนล่ะครับ n n ก็ต้องเป็นอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดครับชัดเจนนะครับสรุปในห้องมีนักเรียนหญิงอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดคนครับ ครับลองเข้าสู่โจทย์ข้อที่สองเลยนะครับสี่เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่าสิบหกอยู่ไม่เกินสี่สิบจำนวนเต็มบวกนั้นเป็นจำนวนใดบ้างนะครับลองไปดูเลยนะครับจากแนวความคิดได้อะไรบ้างจากโจทย์มีคำว่าไม่เกินสี่สิบไงครับไม่เกินสี่สิบก็คือน้อยกว่าก็ได้เท่ากับสี่สิบก็ได้นั่นเองชัดเจนนะครับคำว่าไม่เกินสี่สิบพอดีเป๊ะเลยก็ได้ แต่ต้องไม่เกินก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบนั่นเองทีนี้ไปดูในโจทย์นะครับจำนวนใดๆก็แล้วแต่เราก็ให้เป็น x เพราะฉะนั้นให้จำนวนเต็มบวกคือ x นะครับสี่เท่าของจำนวนนั้น ก็คือ สี่เอ็กซ์ นั่นเองนะครับเห็นไหมครับจากโจทย์เขาบอกว่ามีคำว่ามากกว่าขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สี่เอ็กซ์ มากกว่าสิบหก ก็คือ สี่เอ็กซ์ ลบสิบหก นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสี่เท่าของจำนวนเต็มบวกก็คือ สี่เอ็กซ์ มากกว่าก็คือลบมากกว่าใครครับมากกว่าสิบหกอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ไม่เกินสี่สิบก็น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบตามแนวคิดที่เราวางไว้นั่นเองก็แก้อสมการครับเมื่อเราได้สมการแล้วนะครับแต่ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าไอ้ สี่เอ็กซ์ ลบสิบหกต้องมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ดีๆนะครับ เราต้องให้เช็คไปพร้อมๆกับการแก้อสมการเลยนะครับว่า สี่เอ็กซ์ ลบสิบหกมากกว่าศูนย์เป็นในตัวพร้อมกันนะครับ โอเคครับแก้สมการเลยครับลบสิบหกก็ดำเนินการบวกตลอดเลยนะครับ บวกสิบหกทางซ้ายครับ สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สี่เอ็กซ์ ลบสิบหกบวกสิบหกก็หายไปเหลือ สี่เอ็กซ์ ครับจากนั้นสี่สิบบวกกับสิบหกขวามือสุดก็จะเป็นห้าสิบหกชัดเจนนะครับจากนั้นทุกตัวเอาสี่หารใช่ไหมครับ สิบหกหารด้วยสี่ก็เหลือสี่ สี่เอ็กซ์ หารด้วยสี่ก็เหลือ x ห้าสิบหกหารด้วยสี่ก็จะได้อะไรครับ สี่ หนึ่ง สี่เศษหนึ่ง สี่ สี่ สิบหกลงตัวพอดีนะครับเพราะฉะนั้น x ก็จะมากกว่าสี่และน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสี่นั่นเองเขาถามว่าจำนวนเต็มบวกนั้นเป็นจำนวนใดได้บ้างนะครับเป็นสี่ได้ไหมครับไม่ได้นะครับ บรรทัดสุดท้ายอ่านว่าอะไรครับ x มากกว่าสี่นะครับมันก็ถึงห้านั่นเองตัวแรก อีกทีหนึ่งนะครับบรรทัดสุดท้ายอ่านว่า x มากกว่าสี่และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสี่เพราะฉะนั้นจำนวนแรกก็คือห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เอาไหมเอาด้วยครับเพราะมันมีเท่ากับด้วยนั่นเอง นี่ก็คือหน้าตาจำนวนเต็มบวกที่เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าหากโจทย์เขาเปลี่ยนใหม่เขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือใครครับ จำนวนนั้นก็คือห้านั่นเองนะครับ หรือถามว่าจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดในโจทย์ข้อสองที่เขาต้องการคือใครก็คือสิบสี่นะครับก็แล้วแต่โจทย์เขาจะถามเงื่อนไขไหนนะครับแต่ตอนนี้เราหาทุกตัวนะครับที่เป็นไปได้ครับ ไปดูข้อที่สามครับถ้าสองเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่าสามสิบ อยู่ไม่ถึงสิบแปดอยู่ไม่ถึงแปดนะครับจำนวนดังกล่าวเป็นจำนวนเป็นจำนวนใดได้บ้าง นี่โจทย์ขีดเส้นใต้ไปแล้วครับคำว่ามากกว่าตรงนี้มันคือเครื่องหมายลบนั่นเองไม่ใช่เครื่องหมายมากกว่านะครับระวังดีๆนะครับ คำว่าไหนที่เป็นอสมการอยู่ไม่ถึงนี่ไงครับ จากแนวความคิดนะครับเห็นไหมครับไม่ถึงแปดแปลว่าอะไรครับ ไม่ถึงแปดแปลว่าเป็นแปดได้ไหมไม่ได้นะเท่ากับแปดไม่ได้ ไม่ถึงแปดก็คือน้อยกว่าแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่าอยู่ไม่ถึงนั่นแหละตรงเป็นเครื่องหมายอสมการนะครับไม่ใช่เครื่องหมายมากกว่าสามสิบตรงนั้นนะครับลองดีๆแนะนำกันไว้แล้วตั้งแต่จอนก่อนทำโจทย์ปัญหาใช่ไหมครับคำว่ามากกว่าน้อยกว่าคือเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายลบถูกต้องครับ โอเคนะครับไม่ถึงแปด แปลว่าน้อยกว่าแปดนั่นเองจากนั้นในโจทย์นะครับจำนวนใดได้บ้างเราก็ให้จำนวนเต็มบวกนั่นคือ x ใช่ไหมครับโจทย์เขาให้เป็นสองเท่าของจำนวนเต็มบวกเราก็ให้เป็น สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นสองเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่าสามสิบมันก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบสามสิบใช่ไหมครับนั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ มากกว่าสามสิบอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ไม่ถึงแปดก็คือน้อยกว่าแปดนั่นเองครับเราจะได้อสมการออกมาแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าจำนวน สอง เอ็กซ์ มากกว่าสามสิบมันเป็นจำนวนมันต้องมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบไปพร้อมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ สอง เอ็กซ์ มากกว่าสามสิบมากกว่าศูนย์นะครับและน้อยกว่าแปดสรุปทีนึงนะครับ อสมการตัวนี้อ่านว่ายี่ไอ้โทษนะ สอง เอ็กซ์ ลบสามสิบมากกว่าศูนย์และ สอง เอ็กซ์ ลบสามสิบน้อยกว่าแปดนั่นเองทีนี้เมื่อเราได้อสมการแล้วลงมือแก้เลยครับบวกด้วยสามสิบนะครับเพื่อกำจัดลบสามสิบ สามสิบบวกศูนย์ได้สามสิบ สามสิบกับลบสามสิบหายไปเหลือ สอง เอ็กซ์ ตรงกลางขวามือสุดแปดบวกสามสิบได้สามสิบแปดชัดเจนนะครับจากนั้นใครคูณกับ สอง เอ็กซ์ ครับตรงกลางกำจัดสองโดยการหารตลอดสามสิบหารด้วยสองคำตอบเหลือสิบห้า สอง เอ็กซ์ หารด้วยสองก็เหลือ x สิบ สามสิบแปดหารด้วยสองก็เหลือสิบเก้าสรุปคำตอบของเราก็คือ x มากกว่าสิบห้าและ x น้อยกว่าสิบเก้าโจทย์ถามอีกแล้วว่าเป็นจำนวนใดได้บ้างเป็นสิบห้าได้ไหมไม่ได้เป็นสิบเก้าได้ไหมไม่ได้เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่างสิบห้ากับสิบเก้าครับตัวแรกคือใครครับทั้งนั้น ก็คือสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนั่นเองตอนนี้เขาต้องการจำนวนเต็มนะครับเพราะจะไม่มีเศษทศนิยมนะครับเต็มก็คือไม่มีเศษไม่มีส่วนนั่นเองถ้ามีส่วนก็ส่วนเป็นหนึ่งนะครับชัดเจนนะครับจำนวนที่มากกว่าสิบห้าและน้อยกว่าสิบเก้าก็คือสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแต่ถ้าโจทย์เขาต้องการอยากจะทราบว่าจำนวนที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือสิบหกจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือสิบแปดนั่นเอง ชัดเจนนะครับสรุปโจทย์ข้อนี้ จำนวนที่ต้องการนั้นเป็นจำนวนใดได้บ้างสรุปได้จำนวนเต็มบวกคือสิบหก สิบเจ็ดและสิบแปดนั่นเองครับ ต่อไปลองดูโจทย์ข้อที่สี่นะครับ จำนวนเต็มบวกสองจำนวนมีค่าต่างกันอยู่สิบ ถ้านำสี่เท่าของจำนวนน้อยบวกกับจำนวนมากจะได้ผลบวกมากกว่าห้าสิบตรงนี้ขีดเส้นใต้ให้อีกแล้วนะครับว่ามากกว่าไม่ใช่เครื่องหมายมากกว่านะครับมันคือเครื่องหมายอะไรครับหมายลบถูกต้องครับ แต่ไม่เกินตรงนี้ต่างหากครับเป็นอสมการครับแต่ไม่เกินห้าสิบ จำนวนเต็มบวกที่เป็นจำนวนน้อยจะเป็นจำนวนใดบ้าง ชัดเจนนะครับที่ขีดเส้นใต้ไว้ไม่ใช่เครื่องหมายอสมการนะครับเครื่องหมายอสมการจะอยู่คำว่าไม่เกินไม่ถึงอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับไปดูแนวความคิดว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง เขาบอกว่าให้จำนวนน้อยคือ x เลยครับทีนี้สองจำนวนต่างกันสิบอีกจำนวนมากก็ต้องเป็น x บวกสิบถ้าเรา x ลบสิบมันจะเป็นจำนวนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จำนวนน้อยเป็น x จำนวนมากก็ต้องบวกมาอีกสิบ สองจำนวนนี้ก็ต่างกันอยู่สิบจบไปแล้วนะครับทีนี้ถ้านำสี่เท่าของจำนวนน้อยก็คือสี่คูณ x ใช่ไหมครับสี่คูณ x บวกกับจำนวนมากจำนวนมากคือใครครับตอนนี้ก็คือในวงเล็บ x บวกสิบนั่นเองเห็นชัดไหมครับสี่เท่าของจำนวนน้อยบวกกับจำนวนมากจะได้ผลบวกนะครับนี่ผลบวกแล้วนะครับใส่ปีกกาใหญ่ไว้เลยผลบวกมากกว่าห้าสิบก็คือลบด้วยห้าสิบชัดเจนไหมครับ คำว่ามากกว่าต้องตัวตั้งลบตัวน้อยนั่นเองมากกว่าใครมากกว่าห้าสิบชัดเจนไม่เกินทีนี้โจทย์บอกว่าแต่ไม่เกินใครครับไม่เกินห้าสิบก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบคำว่าไม่เกินห้าสิบคือเป็นห้าสิบได้ไหมได้ครับน้อยกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้แต่ไม่เกินคำว่าไม่เกินห้าสิบก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหน้าตาของอสมการที่โจทย์ต้องการแต่ทีนี้จำนวนของเรานะครับมันต้องมากกว่าศูนย์เพราะเราตรวจสอบไปด้วยในตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้คำว่าศูนย์น้อยกว่าจำนวนของเราทั้งหมดด้วยอย่างนี้ขึ้นมานะครับ จัดการแก้อสมการเลยครับ ดูตรงกลางก่อนนะครับบวกสิบกับลบห้าสิบเปลี่ยนกลุ่มได้เราเรียนมาแล้วนะครับกฎการเปลี่ยนกลุ่ม สี่ เอ็กซ์ บวก x เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น ห้า เอ็กซ์ สิบบวกลบห้าสิบก็เหลือลบสี่สิบ ศูนย์ก็ลอกมาฝั่งซ้ายห้าสิบลอกมาฝั่งขวาจากนั้นกำจัดลบสี่สิบครับโดยการบวกตลอดศูนย์บวกสี่สิบได้สี่สิบ ห้า เอ็กซ์ ลบสี่สิบบวกสี่สิบก็หายไปเหลือ ห้า เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบบวกสี่สิบก็เป็นเก้าสิบจากนั้นกำจัดห้าที่ตรงกลางครับ ห้า เอ็กซ์ กำจัดห้าให้เหลือ x เดียวนะครับห้าหารตลอดห้าหารทางซ้ายสี่สิบครับห้าอะไรสี่สิบครับห้า แปด สี่สิบถูกต้องครับ ห้า เอ็กซ์ หารด้วยห้าเหลือ x เดียวเก้าสิบหารด้วยห้า ห้า หนึ่งเป็นห้าเศษสี่ ห้า แปด สี่สิบก็ได้สิบแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นจำนวน x ที่เราต้องการก็คือ x มากกว่าอ่านว่านะครับ ประโยคสุดท้ายครับบรรทัดสุดท้ายอ่านว่า x มากกว่าแปดและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบแปด เอาแปดไหมครับ มันมากกว่าแปดไม่เอาครับต้องเป็นเก้าขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นที่เก้า สิบ สิบเอ็ดตรงนี้ขีดละสามจุดได้นะครับถ้าจำนวนมันเยอะ จนไปถึงสิบเจ็ด สิบแปดเห็นชัดไหมครับจำนวนเต็มบวกที่เป็นจำนวนน้อยเป็นจำนวนใดได้บ้างนะครับก็เป็นไปได้ทุกตัวเหล่านี้นะครับ ถ้าเขาถามว่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนะถ้าถามว่าน้อยที่สุดถึงตอบเก้าลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าน้อยที่สุดเป็นเก้าอีกจำนวนหนึ่งจะเป็นใครครับก็จะต้องเป็นสิบเก้าใช่ไหมครับมันต่างกันสิบลักษณะอย่างนี้ถ้าตัวหนึ่งเป็นสิบอีกตัวหนึ่ง จำนวนมากจะเป็นอะไรครับ ก็เป็นยี่สิบลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับ ครับไปดูข้อต่อไปได้เลยครับ ครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับฟาร์มเลี้ยงสัตว์แห่งหนึ่งมีอัตราส่วนของจำนวนเป็ดไก่และห่านนะครับที่เลี้ยงไว้เป็นอัตราส่วนสามต่อสองต่อหนึ่งแปลว่าอะไรครับก็แปลว่ามีเป็ดไก่ห่านสามต่อสองต่อหนึ่งคือเป็ดสามส่วนไก่สองส่วนห่านหนึ่งส่วนนั่นเองความหมายแปลว่าอย่างนี้นะครับต่อมาขายเป็ดไปห้าร้อยตัวขายไก่ไปอีกสองร้อยตัวเมื่อนับสัตว์ที่เหลือพบว่าเหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนสัตว์ทั้งหมดก่อนขายเลยจงหาจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสูงสุดที่เดิมเลี้ยงไว้ก็ถามว่าสูงสุดครับคราวนี้เห็นชัดนะครับ ไม่ได้ถามหาน้อยสุดนะครับถามหาสูงที่สุดเลยที่เลี้ยงไว้นะครับผลจากโจทย์ให้อะไรเราบ้างให้จำนวนสัตว์เป็ดไก่และห่านคือ A B C ครับเพราะฉะนั้น A คือใครครับ A คือเป็ด B คือใครครับ B คือไก่ C คือใครครับ C คือห่านนั่นเองเพราะฉะนั้นในโจทย์เขาให้เป็นเป็ดต่อไก่ต่อห่านเป็นสามต่อสองต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเป็ดไก่ห่านนะครับมารวมกันนะเป็ดมีกี่ตัวครับ A ตัว ไก่มีกี่ตัว B ตัวห่านมีกี่ตัว C ตัวมานำรวมกันเลยทั้งหมด A บวก B บวก C ตัวนี่คือฟาร์มไก่ไอ้โทษฟาร์มสัตว์ทั้งหมดจะมี A บวก B บวก C ตัวนะครับนี่ไงครับโจทย์ให้มาแล้วนะครับเป็ดไก่ห่านอัตราส่วนก็คือ A ต่อ B ต่อ C คือสามต่อสองต่อหนึ่งนั่นเองแต่ทีนี้มันมีสามตัวแปรใช่ไหมครับมี A B C A ต่อ B ต่อ C ทีนี้เราจะมาแปลวิธีการแปลให้เป็นตัวแปรเดียวนะครับอันดับแรกแปลให้เป็น C ก่อนง่ายนะครับไอ้สามต่อสองต่อหนึ่งก็เอา C คูณเข้าไปเลยครับง่ายๆเป็นอัตราส่วนหนึ่งส่วนนะครับก็คือเอาหนึ่ง หนึ่งมีคูณ C นั่นเองก็เป็น สามต่อเอ้ยโทษ สาม C ต่อ สอง C ต่อ หนึ่ง C เห็นชัดไหมครับนี่คืออัตราส่วนตัวที่น้อยที่สุดเอาตัวที่ต่ำที่สุดนะครับเขียนก่อนเลยคือเอาตัวแปรที่น้อยที่สุดเขียนเข้าไปได้เลยครับเพราะ C มีหนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นทุกตัวก็คูณด้วยหนึ่งเลย สาม C สอง C C อย่างนี้นะครับทีนี้ตัวต่อมานะครับฉันไม่ต้องการตัวแปร C อยากจะได้ตัวแปรอะไรครับอยากจะได้ตัวแปร B ใช่ไหมครับ B มีกี่ส่วนครับนั่นสามต่อสองต่อหนึ่งครับดูที่ A ต่อ B ต่อ C เท่ากับสามต่อสองต่อหนึ่ง B มีสองส่วนก็สองส่วนตรงนี้คูณกับ สาม C สอง C หนึ่ง C เลยนะครับก็เป็น เท่าไหร่ครับสอง สามเป็นหกคราวนี้เปลี่ยนจาก C เป็น B แล้ว หก B สอง สองเป็น สี่ สี่ B สอง หนึ่งเป็นสองก็เป็น สอง B เห็นไหมครับมันจะเป็นหกต่อสี่ต่อสองมันก็ยังเป็นอัตราส่วนสามต่อสองต่อหนึ่งแต่มันจะขยายใหญ่ขึ้น ทีนี้ถ้าเราต้องการตัวแปรให้ให้เป็น A นะครับ คือไม่ชอบ C ไม่ชอบ B อยากจะชอบ A ก็เอาสามไปคูณอัตราส่วนสามต่อสองต่อหนึ่งก็เอา A คูณพ่วงด้วยก็คือเอา สาม A คูณ สาม A คูณสามก็ตอบ เก้า A สาม A คูณสองก็ตอบ หก A สาม A คูณหนึ่งก็ตอบ สาม A เห็นชัดไหมครับนี่คือหลักการเปลี่ยนอัตราส่วนให้เป็นตัวแปรเดียวกันแบบง่ายๆนะครับแล้วแต่ว่าโจทย์ต้องการตัวแปรอะไรนะฮะอันนี้แนะนำเพิ่มเติมนะครับลองไปดูในโจทย์เลยนะครับ ตอนนี้เรามีฟาร์มไก่ทั้งหมด A บวก B บวก C นะครับตอนนี้ขายขายไปเท่าไหร่ครับดูในโจทย์ก่อนนะครับขายเป็ดไปห้าร้อยตัวนะครับขายไก่ไปอีกกี่ร้อยตัวครับสองร้อยตัวก็เป็นนำไปหักออกจาก A ครับห้าร้อย B ก็จะถูกหักออกสองร้อยใช่ไหมครับเพราะขายไปแล้ว C ไม่ต้องถูกหักเพราะไม่ได้อ่าไม่ได้ถูกขายไปหน้าถัดไปเลยครับ
ใช่ไหมครับไปดู
ครับเป็นไงครับเป็ดขายไปแล้วห้าร้อยตัวเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ A ลบห้าร้อย ไก่ขายไปแล้วสองร้อยตัวก็จะเหลือ B ลบสองร้อยใช่ไหมครับบวกด้วย C นั่นเองเขาบอกว่าเหลือไก่ไม่ถึงครึ่งคำว่าไม่ถึงครึ่งก็คือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของอะไรครับของทั้งหมดทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับทั้งหมดก็มีอยู่ A บวก B บวก C ตัวนั่นเองใช่ไหมครับ เราก็จะเกิดการแก้อสมการอย่างนี้ครับเพราะนี่ก็คืออสมการที่เราได้จากโจทย์ชัดเจนไหมครับ ตอนแรกเรามีไก่ทั้งหมดเอ้ยโทษมีสัตว์ทั้งหมด A บวก B บวก C ขายใครไปครับขายไอ้กลุ่มแรกไป ก็ลบออกจาก A ขายกลุ่มที่สองไปก็ลบออกจาก B C ไม่ได้ถูกขายในวิธีมองนะครับจากนั้นก็จะเหลือไม่ถึงครึ่งก็หนึ่งน้อยกว่าหนึ่ง สองของ A บวก B บวก C ครับแก้อสมการเลยครับ เห็นไหมครับดูฝั่งซ้ายมือครับเอา A บวก B บวก C เลยนะครับแล้วก็คำนวณตัวเลขลบห้าร้อยกับลบสองร้อยก็เป็นลบเจ็ดร้อยใช่ไหมครับโอเคคำนวณเลยนะครับ ได้อย่างนี้ดูฝั่งขวาครับสองมันหารใช่ไหมเอามาคูณเลยได้ไหมครับ เอามาคูณได้ครับก็จะหายไปเหลือฝั่งขวาเหลือแค่ A บวก B บวก C สองมาแล้วครับฝั่งขวามือ ไปฝั่งซ้ายมือนะครับเศษหนึ่งกับสองอยู่ฝั่งขวามันหารครับสองก็ไปคูณฝั่งซ้ายครับ เอาสองคูณเข้าไปเลยครับในวงเล็บไม่ต้องไปกระจายนะครับเอาสองคูณตัวหน้าตัวหน้าคือ A บวก B บวก C ก็เกาะไว้ไปสองคูณเจ็ดร้อยก็ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับขวามือลอกครับไม่ได้ทำอะไรจะเห็นว่าสองกลุ่ม A บวก B บวก C ฝั่งขวาก็มีกลุ่ม A บวก B บวก C ก็เอาไปลบครับมีสองกลุ่มลบออกหนึ่งกลุ่มก็เหลือกี่กลุ่มครับเหลือกลุ่มเดียวอย่างนี้เห็นไหมครับคือ A บวก B บวก C มีสองกลุ่มฝั่งซ้าย ฝั่งขวามีหนึ่งกลุ่มก็ไปลบออกก็เหลือหนึ่งกลุ่มลบ หนึ่งพันสี่ร้อย ฝั่งซ้ายก็ย้ายไปบวกทางฝั่งขวาจบ นะครับนี่คือการแก้อสมการมองภาพทันไหมครับชัดเจนนะครับ เราไม่ต้องไปกระจายเป็น สอง เอ สอง บี สอง ซี นะครับเพราะกลุ่มมันชัดเจนอยู่แล้วกลุ่ม A บวก B บวก C นะครับให้เป็นตัวแปรเดียวเลยก็ได้ครับ A บวก B บวก C ก็คือ x ก็คือ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามือก็เป็น x มี สอง เอ็กซ์ เอา x ไปลบเหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ x ตัวนั้นก็คือ a บวก b บวก c นั่นเองครับชัดเจนครับสรุปแล้วมีฟาร์มไก่เอ้ยโทษมีฟาร์มสัตว์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับน้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับลักษณะอย่างนี้นะครับเรารู้แต่ว่ามันน้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับมันจะเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับแต่ทีนี้เราต้องนำอัตราส่วนที่ต่ำที่สุดมาครับสามต่อสองต่อหนึ่งก็คือ สาม ซี ต่อ สอง ซี ต่อ C นะครับมาคิดคำนวณอย่าไปนำไอ อัตราส่วนที่เยอะมาคิดคำนวณนะครับไอ้กลุ่ม B กับกลุ่ม C ตรงนั้นนะครับมันจะง่ายนะครับโอเคครับ สาม C สอง C หนึ่ง C นี่คือไก่ทั้งหมดใช่ไหมใช่ครับ เพราะ A มี สาม C B ก็คือ สอง C C ก็คือ C รวมกันแล้วมี หก C นั่นเอง เพราะฉะนั้น ทั้งหมดมีอยู่ หก C นั่นเอง จะน้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ชัดเจนไหมครับ เพราะ A มี สาม ส่วน B มี สอง ส่วน C มี หนึ่ง ส่วน นี่ก็เอาอัตราส่วน สาม ต่อ C เอ้ย สาม C ต่อ สอง C ต่อ C นี่แหละไปแทน A B C เลย ชัดเจนนะครับ A คือ สาม C B ก็คือ สอง C C ก็คือ C นั่นเอง รวมแล้วมี หก C น้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ต้องการ C เดียวครับ เอา หก หารเลยนะครับ เอ่อ หก หาร หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้ สองร้อยสามสิบสามจุดสามสามสาม นะครับ เพราะฉะนั้น C น้อยกว่า สองร้อยสามสิบสาม จุดสามสาม มัน C ที่มากที่สุดคือไงครับ C ที่มากที่สุดก็ต้องเป็น สองร้อยยี่สิบสาม นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น B ล่ะ B ก็คือ สอง C ก็สองคูณสองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบสาม นะครับโทษสองคูณสาม สองร้อยสามสิบสาม สอง สาม หก สอง สาม หก สอง สอง สี่ ก็ได้ สี่ร้อยหกสิบหก A คือ สาม C ใช่ไหมครับ ก็สามคูณกับ สี่ เลยครับ C คือ สองร้อยสามสิบสาม เลยใช่ไหม สาม สาม เป็นเก้า สาม สาม เป็นเก้า สาม สอง เป็นหกครับ นี่คืออัตราส่วน สาม ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง ที่มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เอามารวมกันครับ A บวก B บวก C ก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บวก สี่ร้อยหกสิบหก บวก สองร้อยสามสิบสาม คำตอบคือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด นั่นเอง เพราะฉะนั้นฟาร์มไก่ เลี้ยง เอ้ยโทษ ฟาร์มสัตว์นะครับ ฟาร์มไก่อยู่เรื่อยนะครับ ไม่ใช่นะ ฟาร์มสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงทั้งหมดสูงสุดเท่าไหร่ครับ เอามารวมกันแล้ว สาม ชนิดครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ตัวนั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับ ในวันนี้ก็นำเสนอในเรื่องของโจทย์ปัญหาอสมการนะครับ ก็คงจะพอมีความรู้พอสังเขปในการนำไปแก้ปัญหาทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ถ้าสนใจความรู้ใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วเราจะได้ดูทันเหตุการณ์นะครับ ก็ฝากเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังมีเรื่องใหม่ๆอยู่ท้ายคลิปลองได้นะครับ สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับ คือ เอ็ม สาม ที หนึ่ง นะครับ ม สาม เทอมที่หนึ่ง ตอนที่สี่ ทางคลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ